อืม
อืม
อ่ะ
อ่ะไปต่อเลย
เดี๋ยวต้นเกม
มา
อืม
ก็เลยอยากโดนลุมไม่ไหวอยากโดนลุมไม่ไหว
ไม่มีโดนลุมหรอกมีแต่หนึ่งหนึ่ง
เอาเหรอ
หนึ่งหนึ่งกับใครอ่ะ
ก็ตัวตัวเองทั้งทีม
เฮ้ย
อ๋ออยากโดนผมใช่ไหมได
ยิงกั้น
ไม่โอนะ
ยิงกันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะเว้ย
อันนี้บอกก่อนว่าไม่โอนะ
ยิงกันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะเว้ย
โอ้ยเหมือนกูพานักเลงมาเจอกันนะกูเหมือน
กลัวยังไง
แต่
พานักเลงมาเจอกันอ่ะเหมือนช่างกลมาเจอกันสี่ทิศอะไอ้เหี้ยแล้วแบบดวลกันขิงไงกันนะ
แต่บอกก่อนว่าไม่โอนะเกมเนี้ย
ตัว ตัวละลอยนะไม่สนใจอ่ะ
เออผมรู้แหละ
เอาแล้ว
เฮ้ย ถึงจะยิงกันนะพี่น้องก็เหมือนเดิมนะเว้ย
ล่าสุดมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
เอ้า
ไม่เข้าใครออกใครนะบอกก่อนเอาค้าง
เราใครใครโดนเอาใครก่อนเนี่ย
เอาค้าง เอ้าใครหนึ่งหนึ่งใครอ่ะ
เออ เอา
ว้าย
โอ้โหปีน
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวมันเล่นยังไงอ่ะ
ตัวที่เล่นคลิกขวาค้างนะยิงเฉพาะหัวเท่านั้นเล็งเฉพาะ
พี่ปา เอา
มันเล่นยังไงวะ
หัวคลิกขวาค้าง
ที่จริงมันไม่ตายนิดเดียวเอง
คลิกขวาค้าง
พี่ปาแก้มือพี่ปาเร็วผมลงพี่ปา100เลยเอาผมลงพี่ปา100เลย
อ๋อดูดิ เฮ้ย
ไงอ่ะเอา
เรียบร้อยจ่ายเลย
ไม่นับไม่นับมาพี่ปาผมแก้มือเองพี่ปามา
ไม่นะมันยังไงวะ
คลิกขวาค้างนะมันจะมีชาร์จให้มันเต็ม100แล้วก็ยิงหัว
โอเคโอเค
เอ้ย
อ๋อ
เอาออกห้องเลยหลุดเลย
เอา
<laughs> กูโดนยิงไกลกูหลุดเลย อ๋อมาดีดีกว่าห้องมาแล้ว
หมวด
อย่าไม่เคยเล่น
หมวดที่มีงอนกันนะบอกเลยมีงอนกันนะ
เฮ้ยไม่เป็นฮันโซ่เกนจิกูอยู่ไหนวะ
ก็พี่บอกเองอ่ะก็พี่บอกเองอ่ะไม่ออมมือนะ
ไม่โอบอกเลยไม่โอ
มาเจอวานลำ
ไม่
วานลำ
ยังไม่ทันได้ยิงไม่ถึงสองนัดเลยมันตายโหงไปแล้วนะ
ล่าสุด ไอ้นัด
ครับพี่
ล่าสุดเล่นไปเล่นมามีคนบอกไว้ใครน้องมึง
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
ใช่เหรอมีคนก้าวหาญไอ้มีคนกล้าหาญขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เล่นไปเล่นมาหัวร้อนเป็นไงไล่น้องใครน้องมึง
นี่ด่านอะไรเนี่ยรถไฟใต้ดินเหรอ <laughs> ไปไงอะไรน้องใครน้องมึง อันนี้เราวิ่งออกมาเช็คได้ใช่ไหมพี่
นะ
ไม่เราต้องไปยึด
แต่อันนี้คือเราเป็นฝ่ายดันไงเป็น
เราต้องยึดฐานที่พวกกัน
อันนี้
ฝ่ายดันกันไว้ก็คือต้องกันแมปไว้ให้ได้
ยึดเลยเหรอ อ๋อ defense
เดี๋ยว
เรากัน
อืม ห้ามให้มันดันรถถึงฐานเราอะเอาแค่นี้เลยเราต้องพยายามกันรถเข้าไว้ต้องอยู่กับรถโอเคไหม
ได้
ด่านนี้แล้วก็พยายามฆ่าให้ได้เยอะๆแค่นั้นแหละ
โอ้ยอันนั้นเรื่องถนัดของเราอยู่แล้วใช่ไหมพี่ปัก
แล้วก็อย่าตายบ่อย
ใช่
อันนั้นมันง่ายไปอยู่แล้ว
จะให้เห็นค่าว่าได้ไม่เกิน 13ตัวนะกูจะด่าให้
ตายบ่อย
เราจะเอากี่ร้อยตัวดิพี่ปักเราจะเอากี่ร้อยตัวดิ
อะไรนะ
อย่าให้กูเห็นว่าพวกมึงสองคนรวมกันฆ่ากันไม่เกิน32ตัวนะกูจะด่าให้เลย
พูดนี้
<laughs>
พูดงี้
อย่าได้ยิน
โชว์คนละ 80 อะ
อย่าให้ได้ยินเสียงอย่าให้ได้ยินเสียงคน
อยู่ไหนวะพวกนั้นอะมาดิ
อย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะเล่นอยู่ในเขตนะเล่นอยู่ในเขตนะ
มาไปวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมัน
อย่าให้ได้ยินเสียงคน
ใจเย็น
โอ้
คลางนะเว้ย
100เลยพี่ปัก
เฮ้ยอย่าหวั่นดิ
โจมตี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  เฮ้ยมันอะไรอยู่นะตัวอะไรวะน่ะ
พี่หิวช่วยไม่เองครับ
ปลาปลากระจายอยู่ เฮ้ย
อยู่หน่อยหน่อยไม่ไหว
ตัวผมมันตัวล้วงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่อยู่อยู่
ๆนะอย่ารับ damage สูงเยอะอย่าไปไกล
ผมอยู่ข้างๆพี่เลย
เออ ดี อ่ะ นั่นเองนะขอโทษขอโทษ
เอา damage กูไปไหนวะ เฮ้ย damage ทำหน้าที่ดี
ตายหนึ่ง
โอ้ตายกูตาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีตัวฮิวเฮ้ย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 กูตาย
เรียบร้อยแล้วฟิล์ม ยับไอ้เหี้ย ยับแล้วฟิล์ม
ปาร์ค
ช่วยหน่อย
ทีมกำลังไปกำลังไปมาดิอย่าดิอย่าดิ
ปาร์คอยู่ไหน
จะตายหนึ่ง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 ตายแล้วตายแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
กล้าวะ
เฮ้ย
ต่อเลยต่อเลยเดินเข้าไปเลย
มันจะดันรถนะสหาย
จะตายจะตาย
ตามไปนะ
ทีมตายทีมตาย
เคลียร์
โอเคโอเค
จีข้างล่างขึ้นหน่อยเออสวยสวย
เคลียร์จีข้างล่างให้หน่อย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วยิงต่อดิเล่นต่อดิรออะไรยิงเลย นี่เอาแท้งมันนี่แท้งมันจะตายช่วยกัน นี่แท้งก็ตาย
ดูผมดูผม
โอ้ยเกจี
ดู
เฮ้ยโคเราเลย
ฟันเลยฟันเลยฟันเลย
ดู
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยมันฆ่ายากจังวะ
เฮ้ยกูโดนผลักกูโดนผลัก
โอ้กูตายกูโดนคนเดียวเลยวะ
ทำไมกูตีไม่ตายวะเมื่อกี้ โอ้
เฮ้ยมันถึกจังอ่ะ
โอ้กูตายกูตายเออฟันมันไม่ตายเลยอู้เก็บค่าไป3ตัว
อีกทีมันมีตัวฮิว
นะ
ไปเห็นตัวฮิวข้างบนไหม
ผมยิงไม่เป็นเลยอะเล่นไม่เป็นเลย
<laughs> เลยไม่เป็นเลย
เป็นไรเป็นไร
เหมือนกัน เป็นตาที่2ของวันนี้
แต่ไม่รู้อ่ะไม่เกินถ้าเกิดรวมกันแล้วไม่เกินสองกูด่าหมดอ่ะต้นเกมเก่งเก่งสองคนนี้
มาดิ
มาดิ โอ้ดูดิแค่นี้เราก็แบกแล้วพี่ปาร์ค
เนาะ
แค่นี้สกอร์เราก็กินขาด
พูดมาได้ กูเครียดเลยว่ะ
ทำไมมันวิ่งไกลจังวะตอนแรกไม่วิ่งเห็นไม่เห็นวิ่งไกลขนาดนี้เลย
น้ำตาจะร่วง มา
เป็นไรเอ็งอย่าพยเอ็งพยายามเข้าไปปวดตัวหลังอ่ะตัวหน้ามันปล่อยพี่พอยิงได้เลยอ่ะ
ถ้าจะตายให้วิ่งกลับมาฮิวเข้าใจไหม
ใช่ใช่
ถ้าพวกเองจะตายวิ่งกลับมาหาฮิวเลย
นี่อยู่นี่เจ็บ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 
ได้พี่
เจ็บเจ็บเอาเลยปักจะตาย
โอ้ยเชี่ยมันมีหิว
เคลียร์จีกับ
thank you ฟิล์ม
เอายากว่ะ
ที่กำแพงด้วยเคลียร์จีที่กำแพงด้วยแม็กคีข้างหลังแม็กคีข้างหลังหลังเข้าหลังเข้าพวกพี่อ่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
แม็กกี้ตายแม็กกี้ตายหนึ่งสวยต่อต่อเข้าเลยเข้าเลยมาเข้าเลยเอามาเลยโดดโดดเข้ามามาเลย
ไป
กำลังพี่แป๊บนึง
เข้ามาเลย สวยพี่เน่ง
สวยนะ ดีดี
เอามันไอ้เหี้ยเนี่ย
เมื่อกี้พี่เหน่งฟุกเหรอเมื่อกี้พี่เหน่งฟุกเหรอ
เป็นเหี้ยอะไรกูถีบหน้าอะไรกูอะเป็นเหี้ยอะไรนะ
ตายตาย
เมื่อกี้พี่เหน่งฟุกเหรอ
เหี้ยอะไรอะ
นั่นเองนั่นเองเก็บสี่ครับนั่นเองเก็บสี่
เออ
พี่เหน่งฟุกจัดฟุก
เลยเมื่อกี้
โอ้โห
ถ้ามี damage อย่างนี้ไม่ต้องมีดีกว่าถ้ามี damage อย่างนี้ไม่ต้องมีดีกว่า
ใครพูดอะไรวะน่าใครพูดอะไรวะน่าใครพูดอะไรวะ
ใครคือ damage วะเนี่ยงงว่ะ
มาแล้ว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 
มาเราช่วยพี่เน่งก่อนช่วยพี่เน่งก่อน พี่เน่งตายฟิล์ม
นะอยู่ไม่ได้
พี่เน่งออกมาพี่เน่ง
เฮ้ยพี่จะโดน
ขาทุ่ม
ตาย
ตายสัตว์สวยสวย
นี่ไงขาทุ่ม
เฮ้ยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ทีบแล้วทีบแล้วสวยตายสัตว์มาดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเร็วเลย
โอ้กูตาย
เข้าเลยคิวมันอยู่หมดหมดหมด
เมื่อกี้มาเจอนี่ไปมาดาระเมื่อกี้มาเจอมาดาระไป
จะตายจะตายเจ็บเจ็บมากเลย
คาถาไฟคาถาไฟ โอ้ยตาย ทำไมผมควักดาบมาได้แป๊บเดียวแล้วดาบมันก็เก็บวะที่มันปักกระสุนปกติมันต้องนานกว่า
พี่เน่งถอยพี่เน่งถอยพี่เน่งถอย เฮ้ย step ladder มัน
นี้ดิ
damage อยู่ไหนวะ
ระวังหัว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 7 วิ
เหี้ยแล้วเล่นไม่เป็นด้วยนะ
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่เจ็บอยู่
วิ่งอ้อมอยู่เดี๋ยววิ่งอ้อมให้แป๊บนึงแบบนี้ไม่ได้เรื่องแล้วเกนจิอย่างผม
เฮ้ยเอ้ยเมอร์ซี่เขาเปิด ulti นะระวังนะเขาน่าจะเข้านะเมอร์ซี่เปิด
เฮ้ยตัวฮิว
ulti
เจ็บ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 
พี่หาตัวฮิวตัว
เฮ้ยเฮ้ยทำไม damage กูพุ่งไปงั้นวะ
เฮ้ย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 เก็บสองเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรติดฮิวอยู่ติดฮิวอยู่เล่นเลยเล่นเลยพี่ติดฮิวอยู่เล่นเลยเล่นเลย
นี่แหละเกนจิเขาเล่นกันครับเกนจิเขาเล่นกันครับดูไว้ดูไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าเลยเข้าเลยพี่ติดฮิวอยู่
ไม่โอไม่โอตานี้ไม่โอตานี้ไม่โอบอกแล้ว
นัดต่อแม้ได้ป่ะพี่ช่วยไม่ได้ป่ะนัดขึ้นได้
จบแล้วว่าตอนนี้นี่โอ้ตาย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 ผมตายผมตายเหลือแม่
พี่ให้อยู่พี่ให้อยู่ถอยเลย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันไม่บ้าเลย
ถอยถอยแล้วมันมีติมันมีติแม่งเอ้ย
โอ้ตายโอ้โหเก็บสี่
โอ้ตาย
โอ้ย
เลยอะไรวะน่ะ
โอ้โห หาเอ้ย อีกนิดเดียวก็จะถึงอันติแล้วว่ะเมื่อกี้ถ้าอันติมานะมึงนะ
สวยจัดในจังหวะนี้
ต่อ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 โอ้ยกำลังมันเลยเกมกำลังมันเลยพี่ตา อะไรมันขึ้นที่อะไรอ่ะ
เชื่อพวกเราแบกจัดเลยอ่ะนัดโหไม่ไหวว่ะ
ทำไม วาลัมกับโอลาชิลแบกจังครับเอ้ยใครพิมพ์อ่ะไอ้เหี้ยเกนจิกับ พี่ตัวพี่มันชื่อตัวเหี้ยอะไรวะ
ไหนวะไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นใครพิมพ์เลย
ดีขึ้นไงวะ
ไอ้ ตรงอะไรตรงไหนวะ มันไม่กล้าเข้าหรอกพี่มีอันติมันรู้พี่มีอันติมันไม่กล้าเข้า
เจ็บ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  สัตว์ไอ้ไม่ติดจี ผมมีตีเหมือนกันนะจะเข้าตอนไหนบอก
เข้าเลยโอ๊ตเข้าเลยเข้าเลยโอ๊ตเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเลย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 พอ
เข้ามาเลยเข้าเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยตัวนี้มันมา
พี่เอาเลยพี่ยิงเลยพี่ยิงเลยสวยพี่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ตัวจะตายตัวจะตาย
ถอยมาก่อน
เราเข้าไปได้ไหมนี่
ถอยก่อนถอยก่อนมันมีติถอยก่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปได้พี่ช่วยพี่หนึ่ง
ใช่เราก็เล่นไม่เป็นด้วยว่าเกมอย่างนี้
จะตายพี่
เคจิได้เคจิได้เคจิได้
เฮ้ยพี่ตายจะตาย
ตาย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 หนึ่ง
โดน
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยทำอะไรได้วะเนี่ย อันตีมันเนี่ย
เฮ้ยเราตีมันไม่ตายถ้าตัวฮิวมันไม่ตายเอาตายหนึ่งตายหนึ่ง
ฆ่าฮิวก่อน
ตายสอง
ดับเบิลคิวดับเบิลคิว
ฆ่าฮิวก่อนไอ้ที่เป็นปีกนางฟ้าปีกนางฟ้าฆ่ามันก่อน
ตายสาม
ตีปีกนางฟ้าอยู่ตาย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 เฮ้ย
ตายสี่ตายสี่ตายหมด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 
สวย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 
ผมฆ่าครับมันตายทรงตายสี่อะไรครับ
มาดิมาดิ
ผมกับพี่ปาร์คนี่ฆ่ากันสุดๆใช่ไหมพี่ปาร์ค
บอกมาดิ
เออใช่โหแบบเกินไปบางทีอ่ะเอาหน่อยดีทีม
ผมปาดาวกระจายจนแขนล้าแล้วเนี่ย เนี่ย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 โอ้ยของแท้ว่ะ
มาดิมาดิ
มาเต็มเลยมาเต็มเลย
เจ็บเจ็บ
มาเต็มเลย
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
จะตายจะตาย
ฟิล์ม
อ่ะพี่
ฟิล์มดูฟิล์มดูนะฟิล์มดูนะฟิล์ม
อ่ะฮะ
ดูเกนจิเก็บห้า เฮ้ยกูฟันไม่โดนใครเลยกูฟันไม่โดนใครเลยกูฟันไม่โดนใครเลย
เฮ้ยจะตาย
โอ้โหพี่ตาย
ไอ้เหี้ยฟันไม่โดนใครเลย
เฮ้ยพี่จะตายพี่จะตาย
ฮิวพี่อยู่พี่ไม่ต้องห่วง
ทีมช่วยด้วย
ผมฮิวพี่อยู่ผมฮิวพี่อยู่ผมฮิวพี่อยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ยิงไปยิงไปยิงไปฮิวอยู่
อืมเจ็บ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 
ไอ้ข้างล่างตกไปนี่ตายเลยใช่ไหม
ใครเจ็บวะ ใครเจ็บใครเจ็บ
ทีมสีฟ้าไม่พี่เลยก็ได้
อุ้ยเหี้ยโดนระเบิดเกือบตก
สีฟ้ามาเลยทีมสวย
ไปไปไปสีฟ้า นั่นแหละ
เจ็บดูดิโคตรเจ็บ
จะตายแล้วนะทางนู้นนะ
ได้
ไม่ตายหรอก
พี่ใช้อันตีไม่เป็นแบบใช้ไงวะตีตัวนี้
มาดิ
ไม่เลย
เฮ้ยไปดูดไปดูด
สวย
อีกแล้ว
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตาย
ยังเหลือเกนจิยังผม
พวกเองเก็บไอ้ตัวนั้นมันได้ไหมตัวฮิวอ่ะ เข้าโลเลยเข้าโลเลยเข้าเพลโลหน่อย
เฮ้ยนัดมันโซโล่นัดมันโซโล่ไปลูก
ตายไอหุ่นยนต์มันบีบผ
พี่ไอหุ่นยนต์อะจริงๆคือมันเป็นตัวที่แบบมันแพ้ทางเกนจิมากเลยนะไอหุ่นยนต์อะ
ใช่หรอ
เออคือแค่พี่เดินไป reflect ใส่มันอะมันแพ้ทางมากเลยนะ
รีเฟกคืออะไรยังไม่รู้จักเลยผมอะ
อุ้ยจะตายทีมจะตายทีม
ก็คือไอตัวที่พี่กด E อะแล้วมันจะปัดกระสุน
ทีมจะตาย
มันจะปัดเข้าตัวบาชั่นแล้วแบบโดนเต็มๆเลย
อ๋อ
มาดิมาดิมาดิมา
โอเคได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติดเลือด
ดิมาดิมาดิ
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันจะเข้าแล้วย้ายมันเข้า
ทีมฮิวพี่หน่อยทีมพี่จะตายแล้ว
เออพี่ของแท้ว่ะ
นี่นี่ข้างหลัง
เฮ้ยเรียบร้อยตัดเลือดพิมพ์เอาเร็วเลย
เฮ้ยตัวเต็มพี่มาแล้วตัวเต็มพี่มาแล้วโอ๊ตตัวเต็มพี่มาแล้วโอ๊ต
ไป
เลือดเลยพี่มันจะตายหมดแล้ว
ตัวที่ตาย
โอ้ย
ทำไมกูตีไม่ตายสวยตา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 ย
ข้างหลังข้างหลังหน่อย
ตัวที่ตายมันที่ตายมันที่ตาย
เมอร์ซี่คืออะไรผมไม่รู้จักเลย
พี่หน่อย
ก็คือไอตัวปีกอะไอตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนางฟ้าเนี่ย
อ๋อมันชื่อเมอร์ซี่เหรอ
ใช่มันชื่อเมอร์ซี่คือมันคือเป็นตัวฮิวคือถ้าเกิด
ตาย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 
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
ว่าฆ่าตัวนั้นได้สำคัญ
มันจะตายมันจะตายนี่จะตาย
เลยอะ
ตีตีไอตีนี่หน่อยไอนี่หน่อยไอพึ่งอ่ะสวยสวยสวย
ยิงเลย
ตาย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 
สวยพึ่งตาย หิวหน่อยหิวหน่อยพี่
ทีมสติพี่มันทำอะไรได้วะฟิล์ม
สวย
อยู่แล้วฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิว
ลองดูลองดูลองดูเลยปักกดเลยปักกดเลย
เต็ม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 
อ๋อเฮ้ยไปละไปละ
สวย อุ้ยพี่ปังทำอะไรน่ะแค่นี้พี่โอ๊ตก็ด่าเราไม่ลงแล้วเราเล่นเก่งขนาดเนี้ย
ไม่รู้ว่ะ เออ
กูเหนื่อยใจจริงๆ
ตายตาย
เดี๋ยว
เลย
พี่ยศ
พูดอย่างหนา
เตรียม ตัวเก็บน้ำลายมาคืนได้เลย
เอ
คำพูดอย่างหนาไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่พวกมึงเลยจะตาย 4-5 รอบแล้ว
อ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มดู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  ดูมาแล้ว ตายหนึ่ง
เอาเลยครับ
ดูกูให้นาโนด้วยเอาเอาเลยเอาเลย
อ่า
ดูดิผมแบกขนาดไหน
เจ็บแม่ฆ่ามันแม่
ตายสอง
มาแม่มาแม่ เฮ้ยไอ้นี่มันบินอยู่
เฮ้ยทำไมกูเข้าไปไม่ได้เอ้า
ถอยออกมาดิมาบ้านเขา
จะตายมันจะตายนางฟ้าจะตาย
อ๋อ
อ้า
ยิงอยู่
บ้านเขา
มันตาย
นั่นไงน้องกูตาย
มึงเข้าอะไรเขาไม่ได้เรามันเป็นบ้านเขาเข้าใจไหมนี่
ถอยมาแม่ถอยมาแม่
เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วพี่ผมถอยแล้วผมถอยแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เรือเราไปสุดเลยอะ
ถอยแม่
ไม่ได้แล้วพี่ปาร์คเราเกิดมาสู้ใช่ไหมล่ะ
ตายแน่ๆ
หลับแล้วพิมพ์ถอยเลยพิมพ์ถอยถอยเราถอยก่อน
อุ้ย
ปล่อยเขาตายนั่นแหละไอ้เหี้ย หน้าบ้านเขาเสยกูงึดไหลมาดิสัตว์พี่มาพี่มาพี่มา
ไป
ไม่ใช่ว่ามันต้องดันไปหรอ
พี่มา
เรา
หรือ
ไม่
เริ่มนะ
ว่าเราเล่น
ฝั่งเขาอะดันเรามาพี่จำเป็น
อ๋อ
ไม่ทำไม
ต้องต้านเขาไว้
ตายสองตายสอง
ทำไม stream ไอ้ฟิล์มมันลื่นจังวะ
เฮ้ย
เอามัน
พี่ จอ 4K อ่ะมันก็อย่างนี้แหละ
เอามัน
เอาใครอะ
ไม่แล้วคือกูดูแล้วกูดูลื่นด้วยเหรอ
เอาใครอะผมไม่เห็นมีใครเลย
เปล่า60 เฟรมไง
คนดูเอา smooth เหรอ
ตีไป
อะไรวะ
ตาย
ตีไปอ๋อเราต้อง
อ๋อ
ตาย
ยื้อภายในเราต้องยื้อให้ห้ามให้มันมาใช่ไหม
หลับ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 หนึ่งหลับหนึ่งด้านหลังหลับ
ว่าเด็กกูกาแล้วแต่กูดูลื่นมาก
อุ้ย ว้าย
เฮ้ยมันมา
กูถอยแล้วกูถอยแล้ว
หัวแล้ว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 หัว
ปาเดอร์อยู่ปาเดอร์อยู่สวยฟิล์มเกือบไม่ทัน
เฮ้ยกูตกกูตกกูตก
ใครตกอ่ะเฮ้ย
ชอบความ ชอบความวุ่นวาย
เออ
เดินไม่ดูตกเลย
ไว้เหี้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้เกนจิอะไรวะไอ้เหี้ย กูมาก็บันเทิงเลย
เฮ้ยพี่นัทเขาเล่นเกนจิโคตรมาเลยพี่นนท์พี่ลูกศิษย์พี่อ่ะ
เขาฟอร์มดีแล้วเขาฟอร์มมาเว้ย
ข้าไปโอ้ยพี่ปาร์คพี่ปาร์ค
เออตายตาย
เฮ้ย
เขาบอกว่าห้ามให้เกิน32ตัวตอนนี้ผมล่อไป 21 ตัวแล้วพี่ปาร์คเอ้ย
เฮ้ย DPS แทงออกไปช่วยกูดี
เฮ้ยไปฆ่ามันไปฆ่ามันเร็วๆแล้วเนี่ยไปฆ่ามันไปฆ่ามันไปฆ่ามันเร็วๆ
เนี่ย กันยับเฮ้ยเฮ้ยช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อยเราจะแพ้เฮ้ย carry มันตก carry มันตกตีไปตีไปสหาย
เอ้ยเราไม่ด่า
โดดเข้าไปดิโดดเข้าไปพี่ปาตายเลือดแล้วโดดเข้าไป
ได้เลยพี่ผมโดนเข้าไปแล้วผมโดนเข้ แล้ว
นิ่ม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 
จะตายกูจะตายกูจะตาย
โอ๊ย
ให้อโนแล้วพี่เหน่งเล่นเลย
กันอยู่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  หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยโอ้ยเหี้ยตัวหิวตายต่อหน้ากูเลย
ไปเลย รับหนึ่งรับหนึ่งช่วยด้วยจะตาย
เฮ้ย
ชนะชนะชนะจบแล้ว
เอาไงล่ะ
ชนะเหรอวู้ฮู้
ใช่
พี่โอพี่โอ๊ตดู
แบก แบก
40 ตัว
วันนั้นพิมพ์แน่
พี่โอ๊ตดูพี่โอ๊ตด
40 ตัว
ู
28 ตัวมาดิ
43 ตัวคิดดู
พี่ปักพี่ปัก
28 ตัว
ดูแชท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 
พี่ปัก นิ่มไปพี่ปัก
ฮะ
นิ่มไหมนิ่มไหม
เป็นไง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 
โอ้ กินไข่
โอ้ นี่ถ้าพี่หนึ่งไม่ได้พวกเรานี่ บอกเลยยาวนะงอนเนี้ย
ยังอีกอยากจะโมอีก
พี่นัท ไม่พิมพ์หน่อยอ่ะไม่พิมพ์หน่อยอ่ะ
ฮะ
ไม่พิมพ์หน่อยอ่ะชนะเนี่ย สักหน่อยอ่ะ เอ้ยหยุดแชทเว้ยไอ้เหี้ยแชทกลุ่มไปอะ แชทกลุ่มไอ้เหี้ย
เอาเหรอ <laughs> เฮ้ยผมฆ่าเท่าไหร่วะดูดิดูยังไงอะ
มันดูมันไม่ได้ดูไม่ได้ละ
ไม่อ๋อ
แล้วมันดู replay ได้นะเกมที่เราเล่นมา
อุ้ยแต่ เห็นไหมเกินไหมพี่โอ๊ตพี่ปาร์คพูดดิเกินไหม
เดี๋ยวนั่นเองไปนอนพี่เน่งมาเอ้ยเดี๋ยวนั่นเองไปนอนพี่มาแทนเลยนะพี่นนท์
จบแล้ว
อันไหนไปแล้วเหรอ
ปรบมือเลย
สักตาสองตา